สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือคลิป Random of Love นะคะใน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด เนาะ Topic ก็คือนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณ เดี๋ยวน้ำจะไปเช็คพลังงานของเขาคนนั้นให้นะคะ ว่าใครเนี่ยที่ต้องการส่งสารนี้นะคะ มาถึงเพื่อนๆที่มาเจอคลิปในวันนี้ แล้วก็ตอนท้ายจะมีการเช็คตัวอักษรชื่อให้ด้วยนะคะ โอเค มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยรับเฉพาะพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ อย่าไปซีเรียสจริงจังหากมันไม่ใช่หรือว่าไม่ตรงนะ มา มาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำขอ energy ของเขาคนนั้นหน่อย energy นะคะ ของคนที่ต้องการส่ง message หรือว่าส่งสารนี้มาถึงเพื่อนๆนะคะ เขาคือใคร เขาคือใคร ใต้สำรับก็คือ Queen of Pentacles นะคะ หรือว่าราชินีถือเหรียญ อืม Six of Swords Nine of Wands นะคะ Eight of Cups นะคะ My God มาครบทุกธาตุเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟเนาะ แต่ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแบบ อ่า เหมือน เขาเป็นคนที่หันหลังเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า หรือเพื่อนๆเองนะคะ ที่เป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะ มีการถอยห่างจากกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่ต่างคนต่าง move on ต่างคนต่างเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ แต่ไปทั้งๆที่ยังรัก ไปทั้งๆที่ยังคิดถึง ยังมีความรู้สึกอยู่ตรงนั้น คนคนนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าการที่ มีการ move on จากความสัมพันธ์นี้มานะคะ หรือว่ามีการห่างหายกันไปเนี่ย มันทำให้เขาได้รับรู้นะคะ ว่าเพื่อนๆน่ะ คือคนที่เขาเนี่ยรู้สึกคิดถึงมาตลอด คือคนที่อยู่ในใจของเขานะคะ คือคนที่แบบ เป็นคนที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ เขาเหมือนเพิ่งมารู้ใจตัวเองแล้วก็ยังเก็บความรู้สึกที่มีเพื่อนๆไว้ในใจนะคะ กับตัวของเขาอยู่ เขายังคงถือเหรียญนะคะ ยกขึ้นมาก็เป็น Queen of Cups เนี่ย ยังรักยังคิดถึงนะคะ ยังอยากให้เพื่อนๆนะคะ มองกลับมาที่เขา อย่าเดินไปจากเขาได้ไหม เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีกำแพงต่อกันเลยนะคะ บางคนเนี่ยคบกับคนทางไกลด้วยนะ ส่วนบางคนนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ไกลเนี่ย ก็มีการถอยห่างจากกัน Energy ตอนนี้คือแบบ เหมือนเพื่อนๆหันหน้าหนีเขาอะแล้วเขาหันหน้ามาทางเพื่อนๆนะคะ พยายามเดินตามถึงแม้ว่าจะมีกำแพงแค่ไหน เพื่อนๆก็ยังคงอยู่ในใจของเขาเสมอนะคะ อ่ามาครบทุกธาตุเลยเนาะ ดินน้ำลมไฟนะคะ Energy ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้อความจากเขากันเนาะ แล้วค่อยไปเช็คตัวอักษรชื่อของคนคนนั้นกันนะคะ มา น้ำขอ ดูนะคะ ข้อความจากคนคนนี้หน่อยว่า เขาต้องการสื่อสารอะไรนะคะ กับเพื่อนๆในตอนนี้บ้าง ขอข้อความจากเขา เธอเคยแคร์เราไหม บางทีการที่เราได้มาเจอกันอาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตนะคะ เรายินดีกับความสำเร็จและทุกๆความสุขของเธอเสมอ รอก่อนได้ไหม รอหน่อยนะ Good night นะคะ ฝันดีนะ อือหือใต้สำรับนะคะ I do love you ฉันรักคุณนะคะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำขอเหยียบไพ่หน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเค ทีนี้ขอข้อความภาษาอังกฤษนะคะ ขอข้อความจากเขาหน่อยค่ะ โอเค อือ I miss you นะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะ ฉันคิดถึงคุณ ทุกครั้งนะคะ หรือว่าทุกเวลาที่เขาว่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการว่างจากการทำอะไร หรือว่าว่างจากการงานของเขานะคะ ภาพของเพื่อนๆน่ะ ก็มักจะลอยเข้ามาในหัวของเขาเสมอ เขาอยากรู้นะคะว่าเพื่อนๆน่ะรู้สึกยังไงกับเขา รู้สึกอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างนะคะ อืม เขาถามว่าเพื่อนๆน่ะคิดถึงเขาไหม หรือว่าเพื่อนๆนะคะคิดถึงใคร เธอคิดถึงฉันหรือว่าเธอคิดถึงใครนะคะ บางเวลาปากของเขานะคะก็ไม่ตรงกับใจ เขาบอกว่าเขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เป็นตัวเพื่อนๆหมดเลย ตอนนี้เขาโฟกัสที่การงานนะคะ เพราะเขาเนี่ย กำลังคิดถึงเรื่องอนาคต อืม เขารู้สึกว่าการที่เขากับเพื่อนๆมีการห่างกันไปอ่ะ มันทำให้เขาได้รู้นะคะ เหมือนทำให้เขาเนี่ยได้คิดถึงเพื่อนๆ เออ มันทำให้เราสองคนได้คิดถึงกัน อืม โอเค ทีนี้ขอไพ่วงกลมหน่อยเนาะ วันนี้จัดเต็มไพ่ข้อความนะคะ <laughs> อ่ะ เก็บไพ่ อืม ขอไพ่วงกลมหน่อยค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีสเปคนะคะ ถ้าเกิดเขาชอบก็คือชอบนะคะ เขาบอกว่ายินดีที่ได้พบ ถึงแม้จะไม่ได้คบก็ตามนะคะ ผิดไหมที่ยังรักอยู่ เขาอยากบอกอะไรอีก เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่นะคะ ทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณ ฉันหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆนะคะ อืม มา ต่อกันเลย เขาบอกว่าทำได้แค่มองอยู่ไกลๆนะคะ มา ข้อความสุดท้าย เขาบอกว่าคนเดียวที่เราชอบเนี่ยมีแค่เธอ อืม ในสายตาฉันไม่เคยมีใครเลยนะคะ นอกจากเธอ โอเค ไหนขอ guideline จากไพ่ Angel หนึ่งใบเนี่ยค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีทิศทางไปในทิศทางไหนคะ ขอ guideline จาก Angel หนึ่งใบ การสื่อสารนะคะ โอเค มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะได้มีการมาพูดคุยกัน หรือว่าได้มีการสื่อสารกันนะคะ มาทีนี้นะคะ น้ำขอตัวอักษรชื่อของเขาคนนั้นหน่อยเนาะว่าใครนะคะ ที่ต้องการส่ง message นี้มา ชื่อเขามีตัวอะไรบ้างคะ ฟิวโอ้ยโอ้ยกระเด็นกระดอนไปนู่นเลยนะคะ โอเค ตัว L กระเด็นมานี่นะคะ ก็จะมีตัว L ตัว I นะคะ ตัว U ตัว J นะคะ ตัว A ตัว Q ตัว Z นะคะ ตัว O ตัว F สองตัวนะคะ ตัว F ตัว R ตัว V ตัว S นะคะ อ่ะ ตัว S สองตัว อืม ประมาณนี้ อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของเขาคนนั้นเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรักแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย